สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ และวันนี้จะเป็นเรื่องราวของทีมสิงห์ผยองแอสตันวิลล่าครับ ใครที่เข้ามาชมกันแล้วฝากหน่อยครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรา เมื่อกดแล้วมาคุยกันเลยครับ ในเรื่องราวของทีมสิงห์ผยองแอสตันวิลล่าซึ่งทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ภายใต้การคุมทีมของเดอะโลกิอูไน เอเมรี่ครับ พาทีมเข้าไปเล่นฟุตบอลยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จเป็นครั้งแรก จะพูดแบบนี้ก็อาจจะไม่ใช่สักทีเดียวครับ เพราะในอดีตนั้นก็เคยเข้าไปเล่นในฟุตบอลถ้วยใหญ่มาแล้ว นั่นคือถ้วยยูโรเปียนคัพครับ สมัยของปีเตอร์วิท อดีตผู้จัดการทีมชาติไทย หรือเฮดโค้ชทีมชาติไทยครับที่พาทีมสิงห์ผยองก้าวไปไกลถึงการคว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพเลยทีเดียว แต่ว่าครั้งนี้ในชื่อใหม่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก อูไน เอเมรี่สามารถพาทีมแอสตันวิลล่าเข้ามาได้สำเร็จครับ จากผลงานอันยอดเยี่ยมในฤดูกาลก่อน ผสมผสานผู้เล่นใหม่เก่านะครับ ผู้เล่นคนสำคัญก็คงจะต้องเป็นโอริวัตกินครับกองหน้าของทีมที่ลงเล่นให้กับทีมไป ห้าสิบสาม นัด ยิงไป ยี่สิบเจ็ด ประตูกับ สิบสาม แอสซิสต์ผลงานอันยอดเยี่ยมครับทำให้เขาก้าวไปติดทีมยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกของ พี เอฟ เอ ครับในฤดูกาลล่าสุด เป็นหนึ่งเดียวของแอสตันวิลล่าและข่าวดีที่เกิดขึ้นในปัจจุบันทันด่วนนี้เลยครับ คือการต่อสัญญา ผู้รักษาประตูจอมหนึบครับเอมิเลียโน มาร์ติเนสครับนายทวารทีมชาติอาร์เจนตินาผู้คว้าแชมป์โลก ผู้ได้รับรางวัลถุงมือทองคำ ยาชินไพรส์อวอร์ด ก็ต่อสัญญาครับไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า เรียกว่าเฝ้าเสาอยู่กับทีมแอสตันวิลล่านั้นอยู่ยาวกันเลยทีเดียว แอสตันวิลล่าครับเริ่มต้นฤดูกาลนี้อาจจะดูเหมือนว่ามีปัญหาเล็กน้อยครับเพราะเสียแดนกลางตัวหลักของทีมอย่างดักกัสลุยครับไปให้กับจูเวนตุสแต่ก็แลกมาด้วยค่าตัวครับ ห้าสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ล้านยูโร ในขณะที่ตัวรุกอีกคนหนึ่งที่เป็นกำลังสำคัญในฤดูกาลก่อน คนที่เป็น key man ในการเล่นเกม Counter Attack ครับมุสซาเดียบี้ที่ซื้อมาจากห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับก็ถูกผ่องถ่ายไปอยู่กับทีมในลีกซาอุครับแต่เหมือนกันก็แลกมาด้วยเมล็ดเงินครับอีก หกสิบ ล้านยูโร นั่นทำให้ครับแอสตันวิลล่าต้องซื้อตัวใหม่เข้ามา และเข้ามาแล้วแหมมันคลิกทันทีครับเอามาดูโอนาน่ามิดฟิลด์ตัวรับหน่วยก้านดีเลยทีเดียว ย้ายมาจากเอเวอร์ตันครับ ห้าสิบเก้าจุดห้าสาม ล้านยูโร และใช้เวลาเพียง สาม นาทีครับ เดบิวต์กับทีมใหม่ ยิงประตูให้กับทีมแอสตันวิลล่าได้เลยทันที อีกหนึ่งคนครับ เอียนมาเซนครับ แบ็กซ้ายจากทีมสิงโตน้ำเงินครามเชลซี ผู้ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในฟุตบอลยุโรปเหมือนกันในซีซั่นก่อน นั่นคือการพาทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก้าวไปถึงรอบชิงชนะเลิศครับ เสียดายที่เขาทำได้แค่เพียงรองแชมป์แต่ตอนนี้ทั้งสองคนอยู่กับทีมแอสตันวิลล่า และผลงานในนัดแรกของแอสตันวิลล่าครับที่ออกไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ด ก็เอาชนะมาได้ครับสองประตูต่อหนึ่งอย่างที่บอกไปครับจากประตูแรกของอามาดูโอนาน่าและได้ประตูชัยจากจอห์นดูแลนครับกองหน้าดาวรุ่งทีมชาติโคลัมเบีย สไตล์การเล่นของอูไน เอเมรี่ยังคงเหมือนเดิมนั่นก็คือเล่นเกมรับอย่างรัดกุมครับด้วยแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือบางครั้งอาจจะเป็น สี่ สี่ สอง ซึ่งโด่งดังมากในฤดูกาลก่อน นั่นคือแผนที่เรียกว่า สี่ สี่ สอง Mid Block อืมแผนนี้เนี่ยถือว่าพราวมากครับสื่อให้การยกย่องว่าเป็นแผนที่ดีมากๆสำหรับแอสตันวิลล่าสามารถ สยบเรือใบสีฟ้าแชมป์สี่สมัยอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้สามารถสยบปืนใหญ่อาร์เซนอลผู้ท้าชิง พรีเมียร์ลีกได้ วิธีการเล่น mid block คืออะไรครับคือการเล่นด้วยการบีบอัด pressing หนักในแดนกลางครับใครที่เล่นกองกลางเก่งๆมาเจอ mid block ของแอสตันวิลล่าบอกเลยว่าไปไม่เป็นแน่นอนอาจจะต้องปรับตัวเล็กน้อยครับเพราะว่าเปลี่ยนจากดักกัสลุยเป็นอามาดูโอนาน่าแต่จากการลงเล่นนัดแรกครับมันเห็นได้ชัดเลยว่าทั้งสามคนลงเล่นเหมือนกับว่าเล่นด้วยกันมานานเรียกว่าไหลลื่นไม่มีที่ติเลยทีเดียวในแนวรับครับผู้รักษาประตูยังคงเป็นเอมิเลียโน มาร์ติเนสครับผู้ถึงต่อสัญญาไปนี่คือเทพพิทักษ์ตัวจริงแห่งการปกป้องเกมรับของทีมแอสตันวิลล่าแบ็กซ้ายลูก้าดีนครับสลับกับเอียนมาเซนที่เพิ่งย้ายมาใหม่แบ็กขวาคือแมสตี้แคทคู่เซนเตอร์ครับปักหลักด้วยเปาตอเลสกองหลังจอมแก่งทีมชาติสเปนและแบ็คขวาอย่างเอลิคอนซ่าครับก็เป็นกองหลังทีมชาติอังกฤษเหมือนกันและสามารถเล่นได้แบบหลากหลายครับจะเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟก็ได้หรือขยับไปเป็นแบ็คขวาก็ได้ด้วยแดนกลางสามตัวครับปักหลักด้วยอามาดูโอโนนาครับห้องเครื่องคนใหม่ที่เพิ่งย้ายมาจากเอเวอร์ตันทำเกมสองข้างครับด้วยจอห์นแม็กกินและยูริเตเลมองยูริเตเลมองเนี่ยเป็นคนที่คอยกำหนดจังหวะของเกมครับจากรับเป็นรุก อ่าคอย control ครับลูกสั้นลูกยาวกำหนดทิศทางของเกมส่วนจอห์นแม็กกินกัปตันทีมนี่คือหัวใจและพลังงานของทีมสิงห์ผยองแอสตันวิลล่า บางครั้งสามารถขยับขึ้นไปเล่นปีกได้ด้วยส่วนแนวรุกครับโอลี่วัตกินอย่างอธิบายไปเมื่อช่วงต้นครับนี่คือ ความหวังสูงสุดของทีมสิงห์ผยองแอสตันวิลล่าแต่ว่าอีกสองทีเด็ดของทีมต้องบอกว่าปีกสองข้างครับแจ่มมากๆเลออนไบลี่ครับแม้ว่าจะเสียคู่หูอย่างมูซาดีอาบีไปแต่ก็ยังคงเป็นอาวุธลับอาวุธสำคัญในการเล่นโต้กลับของทีมแอสตันวิลล่าครับด้วยความเร็วด้วยการหาจังหวะเข้าทำครับการฉีกตัวประกบการแหวกกองหลังเลออนเบลลี่ครับยังคงสำคัญและน่ากลัวเสมอสำหรับกองหลังพรีเมียร์ลีกทั้งหลายแต่อีกคนหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับไอ้หนูดาวรุ่งอายุ ยี่สิบ ปีมอร์แกนโรเจอร์ที่ผลงานยอดเยี่ยมมาตั้งแต่ปลายฤดูกาลก่อนหลังจากย้ายมาจากมิดเดิลสโบร เขาเป็นคนที่เป็นตัวนำในเกมรุกครับในจังหวะโต้กลับจะนำพาบอลขึ้นไปเองครับไม่ว่าจะเป็นการลากจี้เข้าใส่คู่ต่อสู้หรือว่าการหาช่องแล้วเปิดให้เพื่อนร่วมทีมทำได้ดีทั้งสองแบบส่วนทีเด็ดของทีมที่ยังมีอยู่ในม้านั่งสำรองครับมีจอห์นดูแรนกองหน้าทีมชาติโคลัมเบียคนที่ยิงประตูชัยให้ทีมเอาชนะได้ในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็พร้อมที่จะลงสนามครับเต็มไปด้วยสัญชาตญาณของการเป็นนักล่าจาคอบแรมซี่ครับพัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับอีกหนึ่งเด็กปั้นของแอสตันวิลล่าครับที่สามารถฝากความหวังฝากผีฝากไข้ไว้ได้ก็ต้องบอกว่าแอสตันวิลล่าชุดนี้มีอนาคตอย่างแน่นอนในเมื่ออูไน เอเมรี่ครับ พร้อมกับลูกทีมเนี่ยที่ถือว่าเริ่มลงตัวขึ้นเรื่อยๆครับผิดจากครั้งแรกเมื่อตอนคุมอาร์เซนอลตอนนั้นยังสื่อสารกับลูกทีมได้ไม่ดีครับแต่มารอบนี้นี่ครบเครื่องเลย สามารถอธิบายลูกทีมได้เป็นฉากๆครับว่าต้องการเล่นแบบไหน control เกมอย่างไรขึ้นเกมรุกอย่างไรบ้าง การต่อบอลเร็วของแอสตันวิลล่าครับคืออาวุธหลักคืออาวุธเด็ดจากหน้าประตูครับเอมี่มาร์ติเนสครับแทงทะลุให้กับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยใช้แค่สองจังหวะถึงหน้ากรอบเขตโทษของคู่ต่อสู้ทันที ตรงนี้แหละครับที่เป็นอาวุธหลักสำคัญของทีมสิงห์ผยองชุดนี้นอกจากนั้นทีมแอสตันวิลล่าไม่ได้สร้างทีมเพื่อเล่นแบบชัยชนะแบบนัดต่อนัดแต่เป็นการสร้างทีมเพื่ออนาคตครับวางแผนระยะยาวให้อูไน เอเมรี่แล้วจากการดึงคนหลังบ้านคนสนิทของอูไน เอเมรี่เข้ามาครับไม่ว่าจะเป็นสตาฟนักวิเคราะห์ทีมแพทย์รวมไปถึงคนรู้ใจที่สนิทสนมอย่างดาเมียนวิทกานีมาเป็นผู้อำนวยการปฏิวัติวงการฟุตบอลรวมไปถึงมอนชี่ครับเคยทำงานด้วยกันตั้งแต่สมัยอยู่เซบีย่าตอนนี้ทุกคนที่เคยสนิทกับอูไน เอเมรี่ครับมาอยู่ที่แอสตันวิลล่าหมดแล้วเรียกว่าคนที่อยู่ข้างกายมือขวามือซ้ายนั้นพร้อมหมดเชื่อเหลือเกินครับว่าแอสตันวิลล่าในฤดูกาลนี้จะสร้างความแปลกใจให้กับแฟนบอลพรีเมียร์ลีกทั่วโลกอย่างแน่นอนการก้าวขึ้นมาคว้าพื้นที่เล่นฟุตบอลยุโรปอาจจะแปลกใจแล้วครับแต่ปีนี้สำหรับแอสตันวิลล่าอาจจะไปได้ไกลกว่านั้นอีกเดี๋ยวเรามารอดูกันครับสุดสัปดาห์นี้แอสตันวิลล่าจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปืนใหญ่อาร์เซนอล อยากรู้ว่าเป็นอย่างไรคืนนี้เข้ามาชมพร้อมๆกันในไลฟ์สดครับเดี๋ยวเราจะ preview คู่แอสตันวิลล่ากับอาร์เซนอลครับ หนึ่งทีมที่สร้างปรากฏการณ์ในฤดูกาลก่อนกับอีกหนึ่งทีมที่เป็นผู้ท้าชิงแชมป์พรีเมียร์ลีกสามฤดูกาลติดต่อกันแล้วใครจะเป็นผู้ชนะเดี๋ยวมาคุยด้วยกันครับวันนี้หนึ่งทุ่มครึ่งคลิปนี้ลาไปก่อนครับจนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ